ดีครับ RAT_THAI Channel นะครับ แวะถ่ายขบวน ดีเซลรางนะ แต่ว่าวันนี้ ขบวน 76 ช้าประมาณ 41 นาที เพิ่งออกนาทา มานะครับ น่าจะมาถึงอุดรประมาณ 9 โมงแล้วมาถ่าย เห็นเสาสัญญาณทางปลาไกลๆเนี่ย สัญญาณให้เข้าสถานีนะ น่าจะมาจากทาง ทิศใต้นะครับ ไฟเนาะ น่าจะเป็นขบวนสินค้านะ ดูลักษณะแล้วมันจะให้เข้าไปบริเวณเนี่ย ราง มาแจเนี่ย หันไปทางทิศทาง นี้นะ น่าจะเข้าไปทางรางหลีก น่าจะเป็นรถขบวนสินค้า วันนี้ 76 ช้านะ น่าจะ ไปรอหลีกกับ น่าออกช้าด้วย ออกจากหนองคายช้านิดนึงนะครับ 20 นาที แล้วก็ น่าจะรอหลีกขบวน 133 นะ รถเร็วที่ 133 ที่นาทา เพราะว่า 133 ถึง หนองคายประมาณ 8 โมง 8 โมง 30 8 โมง 31 ส่วน 76 ออกนาทา 8 โมง 29 นะ น่าจะช้า 41 นาทีรอหลีก 133 ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดู ขบวน 76 ด้วยนะวันนี้ อุดรก็อากาศวันนี้ 17 องศาเย็นๆดี เดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้นิดนึง นี่เดี๋ยว นี่ตรงนี้ เห็นจะมี เหมือน ตัว ตอม เสานะตัวเสาแล้วก็ตัวรางที่พาดอยู่ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า เป็นรางนะรางรถไฟแล้วก็ ตัว เสานะแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นโรงเก็บ อะไรอะรถยนต์รางนะครับก็คือเหมือน ภาษา ต๊อกเหรอใช่รถต๊อกนั่นแหละครับอยู่บริเวณนี้ นะครับตรงนี้แต่เดิมอาคาร ตรงไทม์สแควร์เนี่ย เดิมเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟนะตรงนี้น่าจะเป็นแขวงการทาง บ้าน พักของเจ้าหน้าที่นะตอนนี้ย้ายไปอยู่ทางนั้นที่เหนือนู้นแล้วนะทางนู้น นะครับสร้างเป็น แฟลตเป็นอะไรนะครับอย่างดีเลยด้านนู้นนะครับอันนี้จะเป็นบ้านไม้นะก็ยังพอมีบ้านไม้เหลือบ้างนะบริเวณด้านเหนือแต่ว่า ก็มีที่มัน ไฟไหม้ด้วยบางส่วนนะครับ ล่าสุดนี่เองนะครับที่มีไฟไหม้ไปด้วยบางส่วน แต่ก่อนตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟ นะครับหมดเลยแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นบ้านพักของอะไรบ้างแต่ว่าจำได้ตรงนี้คือ มีป้ายนะมันจะบอกว่าเป็นเหมือนของนายตรวจจะอยู่ประมาณนี้ ที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ของรถไฟแหละนะครับแต่น่าจะปล่อยให้เช่า เนาะประมาณนี้ บริเวณนี้ก็เหมือนกันแต่ก่อนเนี่ยพวกที่เห็นเป็นหลังคาอย่างเงี้ยแต่ก่อนก็คือเป็นโกดังนะครับโกดังสินค้านะครับ ก่อนที่จะถูกยกเลิกก็คือเป็นปูนนะแต่ก่อนมีรางเนี่ยเข้าไปในโกดังเลยนะ มีประแจเนี่ยอยู่บริเวณนี้ เนี่ยแล้วก็จะมีทางตัดเข้าไปในโกดังอีกนะครับแต่ก่อนคือเขา เคยมาจัดงานอะไรอะเขาเรียกงานโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาจัดในพื้นที่เนี้ยผมเคยเข้าไป เที่ยวอยู่นะครับยังเดินอยู่ในงานยังมีรางรถไฟเลยนะโหแต่ตอนนี้เขาถมทับหมดแล้วครับ นะครับไม่เห็นละประแจ ที่จะแยกตัวสุดท้ายจะอยู่ประมาณบริเวณตรงเนี้ยประมาณนี้ ก็เป็นรางเขาเรียกอะไร ก็เป็นรางตันนะอยู่ตรงนั้นนะครับ เข้าไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูขบวน 76 ครับ หนองคาย กรุงเทพอภิวัฒน์นะ น่าจะมาประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมง 50 95 นะครับเอ้ยโทษที 8 โมง 55 นะ ปกติมันจะออกอุดรประมาณ ผมจำเวลาชัวร์ๆไม่ได้ น่าจะ 8 โมง 8 โมง 18 นาทีประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มาช้า ปกติออกจาก ตัวหนองคายมาเนี่ยช้า นะครับ ตลอดเลย คือเวลาใน time ถ้าผมจำไม่ผิดวิ่ง อุดรหนองคายเนี่ยประมาณ ถ้าเป็นของรถด่วนน่าจะประมาณ 30 นาทีนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะ โอ้ ตาม time เนี่ย <laughs> คือค่อนข้างที่จะต้องแบบวิ่งแบบความเฉลี่ยอยู่ประมาณเกือบ 90 อ่ะนะครับ ประมาณนี้ 80 90 เลยประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทางคู่ไง มันเป็นทางเดี่ยว ฉะนั้นเวลารอหลีกมันก็ต้องช้านิดนึงครับ ถ้าช่วงเช้าคือจะมีขบวน 25 ขบวน 133เนาะที่จะเข้าหนองคายงั้นก็ต้องอาจจะมีรอหลีกบ้าง ถ้าสมมุติว่าขบวน 133 มาเสียเวลาอย่างเงี้ยนะประมาณ โอเค งั้นเดี๋ยวรอถ่ายขบวน 76 อีกทีแล้วกันครับ ออกมาประมาณ 9 โมง 7 นาทีครับประมาณนี้ก็ช้าประมาณ 50 นาทีกว่าๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถึงปลายทางตามเวลานะ ช่วงอุดรขอนแก่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะช้ามากๆครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ผมนั่งประจำข้างบนนี้ เดี๋ยวน่าจะไปหลีกขบวน 415 นะ แต่มาช้าขนาดนี้ไม่แน่ใจไปหลีกที่ไหน น่าจะแถวแถว โนนพยอมเลย อ๋อมีรถปรับอากาศ2คันนะ น่าจะ มีสำรอง ด้วยนะประมาณนี้ เพราะว่าเห็นที่อุดรคนขึ้นเยอะเหมือนกัน